มาสวัสดีและทักทายกันอีกรอบนึงนะคะ พี่น้องทุกคน <laughs> สาวชมพูต้องขออภัยด้วยนะคะ เหตุขัดข้องทางเทคนิคสายหลุด ไลฟ์สดหยุดไปเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ พอดีสาวชมพูมีหมู่โทรเข้ามา เราก็เลยตกจ้ะ สาวชมพูต้องขอโทษและขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมากันใหม่ในที่ช่องสาวชมพูขอนแก่นสะใภ้นอร์เวย์กันอีกครั้งหนึ่งจ้า สาวชมพูพาเข้าป่ากระเทียมจ้ะ เฮามาเก็บกระเทียมป่ากันจ้ะ ป่ากระเทียมสวยๆ ทั้งเขาทั้งลูกจ้ะ อยู่ในดงกระเทียม กลิ่นกระเทียมนี่รึมเลยจ้ะ หอมอบอวล ตลบอบอวลเลยจ้ะ กลิ่นกระเทียมจ้ะ พุ้นพี่น้องเอ้ย งามบ่ สะออนนำแน่บ่จ้ะ เขียวงามอีหลีจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ สาวชมพูพามาเบิ่งบรรยากาศภาพป่ากระเทียมสดๆ นำกันเลยจ้ะ สวยๆ งามๆ จ้ะ มื้อนี้บ่ได้มาเก็บกระเทียมปานใดดอกพี่น้อง มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศป่ากระเทียม แล้วก็มาเดินออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ สวยๆ งามๆ มา สาวชมพูสิพาเก็บกระเทียม มาเก็บกระเทียมกันจ้ะ บัดนี้จ้ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะที่เข้ามา ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวพาเก็บกระเทียมกันจ้ะ เดี๋ยวสาวชมพูตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้องจ้ะ ตั้งได้บ่พี่น้อง มันชันเนาะ เขามันชันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวชมพูสิพาเก็บจ้าบัดนี้ มาเลยจ้า เรามาเก็บกัน โอ้ย ชอบ <laughs> กล้องตีลังกาพี่น้อง กล้องตีลังกาลงเขา <laughs> ไม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลายตาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันสั่นอีหลีพี่น้อง ต้องทำใจมันสั่น ข่อยสิตั้งแนวใดพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ข่อยก็อยากให้ซุมเจ้าได้เห็นนำข่อยเนาะ ว่ามันหลายส่ำใด มันงามส่ำใดเนาะ พี่น้องเอ้ย ข่อยสิตั้งได้บ่เนี่ยจ้า มันสิตีลังกาข่อยอีกบ่กล้องจ้า โอ้ย จักสิตั้งจั่งใดเนาะพี่น้อง เอ้า น่าสิได้แล้วเนาะจ้าเนาะ มาบัดนี้จ้า มาเก็บกันเนาะ ตัดเอา นี่จ้ะ ตัดเอาซี่ละจ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ มาชมบรรยากาศ มาชมบรรยากาศชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนกันพี่น้อง หาเก็บผักป่า สาวชมพูบ่เอาใบมันเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง สาวชมพูมักเอา